ค่ะ สวัสดีค่ะ มัดหมี่ค่ะ วันนี้นะคะ มาที่ Chrio Clinic เพราะว่ารู้สึกว่ามีปัญหากับใบหน้าเวลาถ่ายรูปเซลฟี่อะค่ะ เพราะว่าหมี่ก็จะต้องมีการถ่ายงานอะไรอย่างนี้บ้าง ก็เลยรู้สึกกังวลกับใบหน้า วันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่ Chrio Clinic ซึ่งพอปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำ HIFU แล้วก็โบท็อกด้วย เพราะว่าหมี่อะเป็นมีปัญหากรามขึ้นนิดหน่อยตรงนี้ ก็เลยคิดว่าจะต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเพื่อที่จะกระชับใบหน้าขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
เป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
โอเคเนาะ
ใช่ แค่รู้สึกแบบดึบๆนิดนึง
เออ
เฮ้ยมันมันกระชับขึ้นค่ะ ตรงเนี้ยมันจะแบบร่องแก้มมันหายไปเลยตรงนี้
ไฮฟูเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังงานเสียงนะคะที่ไม่มีอันตรายใดๆเลยนะคะแล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องเลี่ยงแดดด้วยหลังทำนะคะหน้ายกกระชับไม่เจ็บไม่ต้องใช้เข็ม
ทำเสร็จแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นมาก แล้วก็ผิวผิวใสขึ้นด้วย ตอนนี้ก็เพิ่งฉีดโบท็อกไปเสร็จนะคะ ก็ไม่เจ็บเลย ทั้งหมดก็ทำทั้ง HIFU แล้วก็โบท็อกเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวจะเห็นผลยังไงเดี๋ยวติดตามกันค่ะ